มาจ้า แซ่บแฮง สวัสดีจ้า วันนี้ได้ตำซั่วขนมจีนค่ะ แล้วก็นี่แคบหมูกรอบๆ แล้วก็มีผักสดของเราก็จะมีนี่ค่ะ แตงกวา มะเขือเนาะ โอ้ หลายอย่างค่ะ มาจ้า แซ่บๆ นำกัน โอ้ ชิมเลยนะคะ แซ่บค่ะ แคบหมูกรอบๆ แซ่บแฮงพี่น้อง มะเขือ แมงวันก็หลาย มาจ้า แซ่บแฮง แมงวันก็หลายหลาย แมงวัน มะเขือค่ะ